คำเตือน รีวิวนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของมุมมองของผู้รีวิวเท่านั้น ทั้งนี้ทั้งนั้น หากตัวผู้รีวิวผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอเชิญกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ผมเอก Ev Anywhere ครับกับ
โอ Ev Anywhere ค่ะ
และตอนนี้ครับเราก็มาอยู่ที่เดิมครับก็คือที่ Zeekr House เจริญนคร TPM ครับ วันนี้เราถือโอกาสนะครับ วันก่อนเรารีวิวไปแล้วเนี่ยคือในส่วนของตัว
ตัว Performance
Performance All Wheel Drive คันนั้นเนี่ยภายในเนี่ยเป็นสีดำ
ใช
รถ่คันนั้นเนี่ยภายนอกเป็นสีขาว
อ่าฮะ
ก็คือภายในจะเป็นสีดำเนี่ยก็คือจะมีเฉพาะสีขาวกับสีดำส่วนภายในที่เป็นสีขาวก็คือเป็นตัวที่เราเล็งเอาไว้
อ่า
ก็คือภายนอกจะเป็นสีเขียวและก็สีเทาครับ
เขียว สีเทา
แล้วผมอะอยากลองตัวเนี้ยจริงๆอะอยากลองตัวเนี้ยมากกว่าตัว Performance ครับเพราะว่าเป็นตัวที่เราสองคนตัดสินใจแล้วว่าเราอยากได้ก็คือ
สนใจ สนใจตัวนี้อยู่
ใช่เราสนใจตัวนี้อยู่ก็คือตัว Long Range ตัวนี้หลักๆเลย ถ้าเรามองจากภายนอกเนี่ยเราจะสังเกตเลยว่าด้านหน้าเนี่ยมันจะไม่มีไฟ Stargate และที่เขามาคุยกันว่าเฮ้ยถ้าซอฟต์แวร์ตัวส่งมอบแล้วเนี่ยไฟหน้า
สังเกต
Stargate เนี่ยเวลาส่งมอบแล้วเนี่ยไฟเนี่ยมันจะติดตลอดหรือเปล่า
อืม
อันเนี้ยเดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีนึงเพราะว่าซอฟต์แวร์ตอนนี้ที่เราใช้เนี่ยก็คือตัว beta อยู่
อืม
ก็ง่ายๆก็คือหลายๆอย่างเนี่ยมันอาจจะยังไม่ final
ค่ะ
เราจะเอาคันเนี้ยไปลองในวันเนี้ยก็คือเพื่อที่จะให้รู้เรื่องการขับขี่ว่าเป็นอย่างไร
ดูก่อน
ว่าไอ้ตัวถุงลมนะเราก็ลองมาแล้วเนาะนะส่วนตัวเนี้ยเป็นแบบคอยล์สปริงปกติเลย แต่ที่แน่นอนครับพอเรามาปรับเรื่องโหมดการขับขี่นะตอนเนี้ยเวลาเรากดเข้าไปดูเนี่ยตัวที่หายไปแล้วเนี่ยก็คือตัวเรื่องการปรับการหน่วงการ damping นะครับการปรับสูงต่ำของตัวถุงลมเนี่ยตัวเนี้ยหายไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็อีกจุดหนึ่งครับสังเกตง่ายๆครับล้อ
สีส้ม สีส้ม
ไม่มีสีส้มนะวันนี้เราจะเดินทางไปพัทยาเหมือนเดิมครับเราจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยด้วยระยะทางที่เราคำนวณไว้ทั้งหมดแต่เราจะไม่ได้ไปตรงแหลมบริหายละนะเราจะเลยไปนิดหนึ่งคือเราจะไม่ไปชาร์จในจุดที่เป็นสามร้อยหกสิบกิโลวัตต์ละเราจะไปชาร์จตู้โดยปกติทั่วไปครับก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลวัตต์ก็คืออันทวีครับอยู่ที่หาดจอมเทียนระยะทางนะครับที่เราจะไปถึงที่นั่นเนี่ยเขาบอกไว้แล้วว่าแบตเตอรี่เนี่ยจะเหลือ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ การขับขาไปเราจะขับเหมือนกับทริปนั้นครับก็คือมีจังหวะเหยียบได้คือเหยียบสามารถทำ top speed ได้จะทำแต่ทั้งนี้วันนี้คือฝนตกครับเดี๋ยวขอดู
เดี๋ยวดูก่อน
ขอดูหน้างานกันอีกทีหนึ่งแล้วกันซึ่งเราจะดูครับว่าถ้าเราเนี่ยขับแบบเต็มที่เลย
อือฮึ
สิ่งที่เราจะเห็นก็คือไอ้ตัวเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยมันจะตรงหรือเปล่าตรงเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะตรงไหมส่วนหลังจากนั้นเนี่ยตอนขากลับเนี่ยจากตรงหาดจอมเทียนอ่ะเราจะชาร์จแบตนะครับให้เต็มที่แปดสิบเหมือนกับตอนเนี้ยครับตอนนี้แบตเตอรี่แปดสิบเอ็ดครับผมตีไว้ว่าแบตอยู่ที่แปดสิบก่อนออกเดินทางแล้วกันเนาะเท่ากับว่าผมจะเติมนะครับแบตให้เต็มแปดสิบจากตรงหาดจอมเทียนเราจะชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นครับเราจะวิ่งอีกเส้นหนึ่งแล้วเราจะไม่วิ่งเส้นมอเตอร์เวย์ละเราจะวิ่งเส้น สุขุมวิทนะครับไปตรงสะพานชนมาร์ควิถีเข้าตรงเส้นบางนาแล้วค่อยขึ้นทางด่วนกลับมาซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราก็จะทำการปัก อีกรอบหนึ่งเพื่อให้ดูว่าถ้าเราขับปกติเนี่ยในช่วงหนึ่งร้อยสิบหรือไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยไอ้ตัวเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยจะตรงไหมเราจะไปลองจุดแรกเลยครับก็คือไปดูช่วงล่างก่อนที่ถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินครับไอ้ตรงที่เป็นรอยต่อตรงแผ่นตรงนั้นก่อนตอนนี้ก่อนออกเดินทางเนี่ยลมยางเนี่ยเราเติมตามมาตรฐานครับก็คือ
ได้รอยต่ออันนั้นน่ะนะ
เค พี เอ สองร้อยเจ็ดสิบหรือแปลงเป็น พี เอส ไอ แล้วเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสามเก้าสี่สิบครับและตอนนี้นะเราก็มาถึงถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินเพื่อนๆครับมองทางข้างหน้าครับไม่รู้ว่าเห็นไหม คือเรารู้สึกชัดว่ามันไม่ได้นุ่มเหมือนตัว Performance หนู
ใช่
แต่เอกกลับรู้สึกว่าเอกชอบ
นุ่ม
feel อย่างนี้นะ
ๆโอ้ชอบ feel อย่างเงี้ย
มัน ใช่ปะตึงตึงตึงตังปะ
feel feel แบบ
ตึงตังหน่อยปะ
มันมันตึงตังกว่า
อ่า
แต่มันมันแน่นดีนะมันแน่น firm firm มันแน่นเขาเรียกอะไรอ่ะ มันแน่นยังไงอ่ะ
มันยังมันยังมันยังติดความความความนุ่มอยู่นะเนี่ยโอ้เนี่ย
ใช่เนี่ย
มันยังมีความนุ่มอยู่
มันตึงตังแต่มันก็ผ่านของมันไปจึ๊กๆๆ
เดี๋ยวตอนนี้กำลังสงสัยว่าพวงมาลัยมันดูเบาหรือเปล่าเพราะรู้สึกว่า เอ๊ะก็สปอร์ตนี่นะ feeling พวงมาลัยผมรู้สึกว่าพอเป็นสปอร์ตของตัวตัวเนี้ยมันจะดูเบา เบากว่าของตัว All Wheel Drive อันนี้ลองไปเปรียบเทียบกันดูแล้วกันเนาะ แต่อย่างว่าตอนนี้คือเราขับในช่วงความเร็วต่ำอยู่
อืมอืมค่อย
แต่ว่าในช่วงที่เราผ่านถนนอย่างเงี้ย ตอนเนี้ยที่
ๆผมรู้สึกว่ามันตึงตังแบบ soft ๆอ่ะบอกบอกไม่ถูกอ่ะ
ใช่ มันมีความความนุ่มเนี่ยแน่นอนละนุ่มแน่นอนละ
อืม อืม
มันจะคนละคนละ feel กับของ All Wheel Drive นะ All Wheel Drive นั่นนะเราจะรู้สึกเลยว่ามันมีความแบบนุ่มสบาย comfort
นุ่ม
ใช่มันมันเหมือนว่า ตัว damping เนี่ยมันสามารถซับแรงกระแทกพวกนี้ได้อะ
ๆอืม
จำได้ไหมวันนั้นที่เราลองโอ้เอกปล่อยมือยาวๆเลย
อืม อืมไม่มีเขาไม่มีทักบอกอะไรให้จับ
ไม่ได้ไม่ได้มีทักบอกอะไรนะเอาใหม่นะนี่นี่ผมเอามือไว้อย่างงี้นะ วันนั้นประมาณกี่วินาทีนะ สิบห้า
อุ้ย นาน
สิบห้าวินาทีครับที่มันจะดังอ่ะ ทีนี้เวลาเรามองตรงนี้นะข้างหน้าเนี่ยมันก็จะมีขึ้นเป็นรูปพวงมาลัย เดี๋ยวดูซิตรงนี้มีรูปอย่างอื่นป่ะ มีรูปโชว์แผนที่ไหม ไม่มี อ๋อนี่เป็นแค่ตัวล็อกเดียวโอ้นี่ไวมากโอ้ดูดิไวปะ
ไวมากเลย
ว้าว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 
พอแล้วเวียนหัว
ไวมาก อันเนี้ย ความเร็ว หรือว่าห้าม ห้ามเกินสิบหรือเปล่า คือเหมือนเป็นประมาณว่า ความเร็วต่ำ
อืม
ผมเข้าใจว่าตอนแรกนึกว่าสามสิบไง
ต่ำ อืมอันนี้ต่ำมากเลยนะ
กลายเป็นว่าเออตอนนี้กำลังสังเกตว่าถ้า ไม่เกินสิบเนี่ยผมปล่อยพวงมาลัยได้นานเลย เดี๋ยวโอ้ลองสังเกตดู
อืม เนี่ยไม่เกินสิบเนี่ย อยู่ที่ห้าหกเจ็ดเองเนี่ย
เนี่ยครับเนี่ยอยู่ที่ประมาณเนี้ย ตอนนี้ผมเอากล้องตัวนี้ถ่ายอยู่นะฮะเนี่ยอยู่ที่เนี่ยแปดเก้าตอนตอนนี้เกินแล้วนะเกินแล้วนะดูสิเกินละ เกินละดูสิจะขึ้นเตือนไหม เกินสิบละ เออดีดีดีเกินไปเรื่อยๆเกินไปเรื่อยๆเกินไปเรื่อยๆ ข้างหน้าเบรกไป แล้วเริ่มเบรก
อ่า
แปลว่าเกินสิบห้ามเกินสิบวินาทีอ่ะจับจับ
สิบสิบหรือสิบห้าก็ไม่รู้เนาะน่าจะสิบเนาะ
น่าจะสิบนะเอาใหม่
อืมเพราะมันเลยสิบมา
ตอนนี้อ่ะสิบสิบเอ็ด อันนี้ตอนตอนนี้ถือว่าเกินเกินสิบเอ็ดไปละ อ่ะเก้าอ่ะดูสิถือว่ามันเกินไปแล้วนะ คือแต่เมื่อสักครู่พอความเร็วไม่ได้เกินสิบอ่ะ มันก็ ไม่เตือนนะอ่ะใช่แปลว่า
นี่ไงเกินสิบ
เอาเป็นว่าอันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆก่อนแล้วแล้วกันนะครับก็คือเข้าใจว่าถ้าเป็นความเร็วต่ำที่ไม่เกินสิบเนี่ยพวงมาลัยเนี่ยพอเราใช้โหมดเนี่ยมันจะประคองเขาไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดเกินไปก็เหมือนกับที่เราขับเจ็ดสิบขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยวผมไปลองอีกทีนึงตอนขับความเร็วเกินขึ้นนะฮะ
อืม
ตอนนี้ในมุมมองของคนขับนะสิ่งที่ค่อนข้างที่จะประทับใจนะก็คือจอหลังพวงมาลัยตรงเนี้ย
อืม
โอ้มันไม่ใช่เหลี่ยม
อืมอืมอืมใช่มันมนมน
มันเป็นโค้ง แล้วโค้งเนี่ยมันมารับกับอะไรมันมารับกับพวงมาลัย
อ่าทำให้
เนี่ยพวงมาลัยกับจอ
อืมทำให้ข้อมูลไม่มีบัง
<laughs> จริงนะ
พวงมาลัยไม่บังข้อมูลเลยทั้งหน้าจอ
<laughs> จริง ไป ค่อยๆขึ้นนะเนี่ย ตอนนี้เติมไว้เจ็ดสิบนะฮะ ตอนนี้เป็นโหมดใช้อยู่นะครับ ข้างหน้ารถครับ นะครับประมาณนี้ ผมตั้งไว้อยู่ที่เจ็ดสิบนะฮะ มันก็เข้าโค้งให้ดีนะเดี๋ยวเราหาจังหวะที่เป็นทางแบบโล่งๆแล้วก็จะลองความเร็วสัก หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบดูซิว่าพอถึงทางโค้งเนี่ยมัน มีการแบบว่า ลดสปีดลงมาหรือเปล่านะ ตอนนี้ข้างนอกอ่ะฝนมันตกใช่ปะ แล้วเราอ่ะ เมื่อสักครู่พอเราอ่ะปรับอุณหภูมิให้มันแบบว่าร้อนขึ้นอ่ะรถมันก็เริ่มมีแบบเหมือนเป็นฝ้า
เป็นฝ้า
ทีเนี้ย เราอ่ะก็เลยตัดสินใจว่าเราอ่ะจะปิดแอร์ พอปิดแอร์ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็อึดอัดเหมือนมันไม่มีอากาศ
อืม
เราก็เลยไปที่แถวหลังเพื่อที่จะเปิดแอร์ด้านหลังอย่างน้อยให้มีอากาศ flow ขึ้นมาด้านหลังใช่ไหม แล้วตรงด้านหลังเนี่ยนะมันยังสามารถเปิดแอร์เป่าที่เท้าได้ด้วยนะโอ้
อืมใช่มีช่องอยู่ใต้เบาะเบาะเบาะคนขับ
เพิ่งเคยเห็นเนาะ ปก ปกติเราจะเคยเห็นน่ะแอร์เป่าตรงนี้ใช่ป่ะแล้วก็ด้านข้างใช่ป่ะอันนี้เพิ่งรู้ว่าเนี่ยสามารถเปิดตรงนี้ได้อ่ะทีนี้เราก็จะไปดูด้านหน้าที่อ่ะด้านหน้าดันติดอีกแล้วอย่างนี้จะทำยังไง
ใช่ ใช่ นี่
รู้ไหมโอทำยังไงทีนี้โอลองเล่นในโชว์หน่อยสิ
อ๋อจะปิดแต่เหรอ
อ่า
อันเนี้ยคือถ้าถ้าปิดหมดอะมันไม่มีอากาศหายใจก็เลือกเอา
อ่า ก็คือ double click เหรอ
ใช่ double click ปิดไป อ่ะ เนี่ยก็เหลืออันเนี้ยปิดหมดไม่ได้เพราะว่าเขากลัวเราไม่มีอากาศหายใจมั้ง
ปิดหมดได้ปะ อ่า นี่ก็คือข้อดีนะเผื่อเผื่อไว้กรณีที่เกิดใครหนาวเกินไป เพราะตอนนี้เปิด ยี่สิบอะอากาศเป็นยังไงโอ้เย็นปะ
หนาวอ่ะ
นะ อันนี้ก็เป็นลูกเล่นเล็กๆสำหรับเรื่องระบบระบายอากาศของแอร์นะครับ ตั้งแต่เราออกจาก TPM เจริญนครมาเนี่ย จนถึงตอนเนี้ยเพิ่งจะได้ทำความเร็วอ่ะเกิน เจ็ดสิบ ถ้าเพื่อนๆเห็นเราจะเห็นว่ารถมันเคลื่อนตัวหนาแน่นตลอดเวลา
ใช่
ตอนเราออกมาเนี่ยให้ให้ดูตัวเลขนะ ตอนนี้ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ละเท่ากับว่าแบตเตอรี่หายไปกี่เปอร์เซ็นต์หรอ สี่เปอร์เซ็นต์
ใช่แล้วแปดสิบ
สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วจะรู้ได้ไงว่าที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อสักครู่เนี่ย ตั้งแต่ออกเดินทางมาเนี่ย มันกินพลังงานไปขนาดไหนเนี่ย พอมาดูตรงเนี้ย ดูสิ ตั้งแต่เราออกมาเนี่ย เท่าไหร่ ชั่วโมงครึ่งเลยเหรอ
โอ้ติดมากเลย
เกือบชั่วโมงครึ่งอ่ะ กับระยะทางอ่ะ ยี่สิบแปดกิโลอ่ะ แต่เอาชั่วโมงครึ่งไม่ได้หรอก เพราะว่าเราอ่ะมีถ่ายคลิปตอนที่ก่อนเราจะออกไง เพราะเราสตาร์ทรถเอาไว้ไงโอ
อ๋อ
อ่ะ แต่ไม่ต้องคิดอะไรมาก เนี่ย ระยะทางความเร็วเฉลี่ยเนี่ย อยู่ที่ประมาณแบบ สิบเก้า ยี่สิบ เองอะ ความเร็วเฉลี่ย โอ้หยิบมือถือขึ้นมารบกวนกดให้หน่อย เอา ยี่สิบเก้า หารด้วย สี่ ครับ
เจ็ดจุดสองห้า
นี่ไง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เจ็ดจุดสองห้า
เยอะจัง
ผมกำลังจะสื่อความหมายว่าถ้าเราขับความเร็วอย่างเงี้ยแบบในเมืองอ่ะ
ในเมืองรถติดติด
ไอตัว long range เนี่ยได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยไอ้ได้
เจ็ดกิโล
เจ็ดเจ็ดกิโลเลยต่อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ง่ายๆก็คือสามารถทำได้ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ครับ นี่เราก็เป็นทางแบบว่ามอเตอร์เวย์เนาะ ก็มีขับแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ หลุดไปบ้าง เดี๋ยวตอนนี้เรามาลองโหมด แอล ซี ซี นะครับ ก็คือทางด้านนี้ตบลงสองทีครับ ตบลงสองที หนึ่ง สอง ทำไมไม่ทำงาน เอาใหม่ โอเค ทำงานแล้วนะ ปล่อยมือ เดี๋ยวเพิ่มความเร็วก่อนนะครับ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วแน่นอนครับ เขาก็จะมีโหมดอันนี้มาให้ ระบบช่วยเปลี่ยนเลนอัตโนมัติ ตบขวาครับ มันก็ไปให้เนาะ แต่ว่ามือเราอ่ะแค่ประคองนะ เดี๋ยวลองดูคันข้างหน้านะครับ รถมา ตอนนี้เรา หนึ่งร้อยยี่สิบ กำลังเพิ่มขึ้นไป จังหวะขึ้นปุ๊บ แล้วผมเปลี่ยนเลนล่ะ เปลี่ยนไหม ทำไมเสียวๆไหมโอ
เออเหมือนเบียดไปก่อนไหม
<laughs> เหมือนเบียดเหมือนเบียดไปก่อนไหม
เบียดไปก่อนแล้วแบบเหมือนเบียดไปก่อนเดี๋ยวดูอีกทีไปดีไหมหรือว่าหรือว่าเป็นช่วงขึ้นสะพานลงสะพานเปล่า
อื ม อันนี้ ไม่อ่ะเอกว่ายังค่อนข้างแบบเสียวๆนะ เพราะมีความรู้สึกว่ามันไม่ควรจะไปหรือถ้าจะไปก็ควรที่จะเข้าเลย
อืม
แต่ทั้งนั้นทั้งนี้
ให้ชัวร์ก่อน
เราอย่าเพิ่งอะไรมาก เพราะว่ามันยังเป็นตัวเบต้า
อืม
อืมยังไม่ต้องอะไรมาก แค่แค่รู้สึกเฉยๆว่าในความเป็นจริงก็คือถ้าสมมติจะไม่ไปก็คือควรที่จะไม่ไปไง
อยู่อยู่เฉยๆก่อน
อ่าอะไรประมาณนี้ฮะอ่าเปิดไปทางซ้าย อ่าเนี่ย สมมติไปข้างหน้าดูดูสังเกตคันทางขวานะสมมตินะปุ๊บผมมาปุ๊บผมเปิดไฟเลี้ยวเลยดูซิจะไปปะ เลี้ยวตอนไหน เลี้ยวตอนไหน เลี้ยวตอนไหน
โอ้ยปลาเขาเอียงซ้ายป่ะเนี่ย
ใช่รถมันไปทางด้านซ้ายอยู่
อืม
จะเลี้ยวไหม เปิดต่อ นะเอาเป็นว่าไว้ค่อยไปลองลองเล่นกันดูนะฮะแต่รู้สึกเฉยๆว่ามันอ่ะมันมัน
เนี่ย
รู้สึกเฉยๆว่ามันอ่ะ ชิดซ้าย
ใช่
feel feel ช่วงล่างพอย่านความเร็วสูงอ่ะ ตัวที่รู้สึกมั่นใจอ่ะก็คือตัว all wheel drive เพราะว่าตัวนั้นนะพอมาย่านความเร็วสูงแล้วโอ้สัมผัสได้ไหมว่าเหมือนตัวเราอ่ะมันจะติดถนนขึ้น
อืม
ใช่ไหม
ใช่
แต่ตัวเนี้ยขับมามันรู้สึกว่าเหมือน
รอยนิดนิด
เหมือนลอยเหมือนเหมือนลอยนิดๆพอเราเป็นแบบความเร็วสูงไปเรื่อยๆอ่ะเออมันรู้สึกเลยว่ามันมีอาการโคลง
นิดนิด
แต่ตัวนั้นน่ะเวลาขับอ่ะความเร็วสูงอ่ะ มันโหลดต่ำมาเรื่อยๆไงมันเลยรู้สึกว่ามันมีความแบบนิ่งนิ่งขึ้นแต่ว่ามันมีอาการยวบอาการยวบมันคือเป็นแนวแบบดิ่งนี้นะโอ้อันเนี้ยอันเนี้ยยวบ
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดย้วยเนี่ยมันจะไปซ้ายซ้ายขวา
อืมอืมอืม
เมื่อกี้ระบบ อะไรนะระบบตัวช่วยมันช่วยมากันเขาเรียกว่าระบบ ช่วยช่วยเบรกด้านหน้า
อืมที่ดังอะเหรอ
ใช่ ไอ้ระบบเนี้ยอันตรายตรงที่ว่าถ้าเกิดเราเป็นคนที่ที่ขับซิ่งอ่ะ แล้วเราจะไปแซงคันหน้ามุดเข้าไปใกล้แล้วเราจะเบี่ยงออกเนี่ยระบบตัวเนี้ยมันจะช่วยเบรก
อืม
คือป้องกันการชนด้านหน้าก่อนไง
อืม
คือถ้าเกิดเราจะขับซิ่งอ่ะไอ้ตัวเนี้ยก็คือแนะนำให้ปิดไป เมื่อสักครู่เราได้ลองในเรื่องย่านความเร็วมาแล้วอ่ะโอ้รู้สึกชัดไหมว่าพอย่านความเร็วอ่ะมันแตกต่างจาก All Wheel Drive ชัดเจนเลย ความรู้สึกมั่นใจอ่ะก็คือ All Wheel Drive จะมั่นมั่นใจกว่า
ใช่อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีถุงลมพอความเร็วสูงเขาก็
อืมเหมือนแบบต่ำลงเนาะ
ลงมานะเออแต่ว่าเจ้าคันนี้เจ้าคันนี้พอพอใช้ความเร็วสูงขึ้นไป
อืม
จะมีความรู้สึกว่าจับได้ว่าเขาเขาโคลง
โครง
โคลงนิดๆแต่
อ่าใช่แต่ไหม
แต่ รู้สึกได้เลยว่ารถเขาเอาอยู่
เอาอยู่
อืมเขาเอาอยู่
เอาอยู่ เอาอยู่ เอาอยู่เลยอะแบบสัมผัสได้เลยอะ
เอาอยู่เลยใช่
คือตัว ตัว All Wheel Drive เนี่ย ตอนที่แบบขับย่านความเร็วอะมันจะมีอาการอย่างนี้ยวบ แต่คันเนี้ยพอขับย่านความความเร็วอะมันจะมีอาการแบบอย่างเงี้ย มันเหมือน มันเหมือน มันเหมือนจะล่อนๆอะ
จับได้ว่า เออ ว่าโครงอ่ะ
เออ อ่า จับได้ว่ามันโคลงอะไรเงี้ย แต่มันก็รู้สึกว่าปลอดภัยนะ
เอาอยู่ เอาอยู่
อ่ารถเอาอยู่ครับประมาณเนี้ย นี่ตอนนี้ผมผมปล่อยเบาๆอยู่นะ แล้วก็เราลองย่านความเร็วอ่ะ แล้วเราก็เบรกอ่ะ คือขับมาแบบสองร้อยห้าแบบ top นะ แล้วผมก็เบรกแบบเบรกเบรกเอียดเบรกจนแบบเสียงเสียงยางลั่นเลยนะ
เสียงยางดัง
หน้าเขาแบบจิกครับผม จิก
หน้าหน้าจริงอย่างงี้
หน้าแบบ จิกไม่มีอาการอย่างนี้นะ
อืมไม่มีอย่างงี้ ไม่มีแผล
แต่ ใช้คำว่าแต่อีก ถ้าเปรียบเทียบกับตัว All Wheel Drive อ่ะ
คันนู้น
ตัวนั้น
คันนู้นจะหนึบหนึบ
นุ่มนุ่มหนึบเลย
ตอนเบรกใช่ไหม
ใช่
คันนั้นจะแบบหนึบกว่า
อ่าข้างหน้าตอนนี้ ร้อยยี่สิบ นะครับ ข้างหน้าเป็นโค้งอีกโค้งหนึ่งนะครับ วันนั้นก็ลองแล้ว ร้อยยี่สิบ นะ เดี๋ยวมาดูครับว่ามันเป็นยังไงครับ ผมขอประคองแบบจับๆไปหน่อยนะ เบาๆครับ อันนี้ ร้อยยี่สิบ นะ ลดลงมาครับ เฮ้ย
ดีดีดี
เฮ้ย เอาได้อ่ะ
เรื่องโค้งดี ระวังข้างหน้านะ
อ่ะ ข้างหน้านะ อีกโค้งอีกโค้งหนึ่ง ขออนุญาตจับ ขออนุญาตจับ ขออนุญาตจับเบาๆ เฮ้ย
เออ อันนี้ดีเลย
เฮ้ย
อันนี้ดีเลย
เฮ้ย อันนี้ได้ครับ
นี่ได้
ดูซิ อ่ะ เดี๋ยวมาดูตำแหน่งนี้ซิ จะติดไหม วันนั้นกระพริบเลยฮะ ตรงนี้แหละ เพราะสภาพแวดล้อมเหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิม
ไฟอ่ะ
แค่เปลี่ยนรถ คนละคัน
เฮ้ย ไม่ติดด้วยเฮ้ย เฮ้ย นั่นไงติดนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นั่นไงเป็นจริงด้วย
เนี่ย เนี่ย จริงด้วย เดี๋ยวขออนุญาตปิดครับผม
เออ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 
ปิดก่อน ปิดก่อน
รถเอียงนะป๊า
ปิดก่อน ปิดก่อน
ที่เดิมเลย นั่น
ไปข้างนอก
ไปถึงนู่นเลยนะไง
ปิดก่อน ปิดก่อน ปิดละ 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 เจออีกแล้วนะครับ วันนี้
ตำแหน่งเดิมเลย
ตำแหน่งเดิมครับ ตำแหน่งเดิม โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกัน แน่นอน ตอนนี้เราไปถึงจุดชาร์จอัธวีมแล้ว ตอนนี้แบตเตอรี่ของเรา เรามาดูตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่ของเราเหลืออยู่ที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เจ็ด
เราวิ่งระยะมาแล้วทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ กิโล ตอนนี้เราออกมาออกมาตอนแบตกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
แปดสิบ ที่นู่นอ่ะแปดสิบ
อ่าใช่ เราเอา แปดสิบ นะครับ ลบด้วย สี่สิบเจ็ด เราใช้ไปทั้งหมด สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ กับระยะทาง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโล หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด หาร สามสิบสาม ครับ มาดูครับว่าคำตอบคือเท่าไหร่ครับ ติ้ง สี่จุดแปด
แปด
ถามว่าโหดขนาดไหน ไม่ได้กินเท่ากับตัว All Wheel Drive
อืม
All Wheel Drive วันนั้นเนี่ยที่เรามาเนี่ยอัตราการกินพลังงานเนี่ยนะครับมันจะอยู่ที่ ยี่สิบสาม แต่คันนี้อยู่ที่ราวๆ ยี่สิบเอ็ด กิโลวัตต์ครับ เดี๋ยวตอนเนี้ยเราจะ reset trip ตรงเนี้ยกลับละ กลับเป็นศูนย์หลังจากนั้นจากตรงจุดนี้เราจะวิ่งกลับไปที่กรุงเทพด้วยความเร็วปกติพื้นฐานทั่วไป เราจะไม่เหยียบกันแบบเหมือนตอนขามาละจะเป็นการแบบใช้งานจริงเดี๋ยวเรามาดูสรุปกันครับว่าถ้าเราขับแบบการใช้งานจริงแล้วเนี่ยคันนี้ long range เนี่ยอัตราการกินพลังงานเนี่ยเป็นอย่างไร ตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับเราก็ทำการปักหมุดแผนที่ไปที่ปลายทางเรียบร้อยนี่นะเรียบร้อยเขาบอกว่าถึงจุดหมายปลายทางเนี่ยเหลือแบต ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ระยะทาง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด กิโลแต่ว่าขากลับเนี่ยเราจะไม่ได้วิ่งทางนี้ ขากลับอ่ะ ขากลับเราจะวิ่งเส้นสุขุมวิทเส้นสุขุมวิทยาวมา วิ่งแบบปกติเลยแล้วก็จะไปตรงสะพานชนมาร์ควิถีด้วยแล้วค่อยออกทริปหนึ่งนะครับทำการ reset ครับ ศูนย์เรียบร้อยแล้วต่อไปตอนนี้จะเป็นการ ขับแบบใช้งานจริงแล้วคือเราจะไม่เร่งรีบแล้วเราเราจะขับแบบปกติทั่วไปขับละกันส่วนทริปสองเนี่ยก็คือจะเป็นระยะทางทั้งหมดวันนี้ที่เราวิ่งแล้วเดี๋ยวเราเข้ามาดู final กันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราอยากรู้เรื่องไฟเบรกด้านหลังว่าเป็นอย่างไรถ้าเรามาดูตรงรูปรถตรงเนี้ยนะครับ นี่นะครับ พอผมแตะเบรกครับ พอผมแตะเบรกนะครับ ปึ๊บเห็นไหมติดพร้อมกันเลยเอาใหม่นะฮะเห็นไหมครับผมหนึ่งสองสามเบรกปึ๊บ เห็นไหมติดพร้อมกันเลยครับ ทีนี้เราจะมาลองในส่วนของตัวการกินพลังงานแบบมาตรฐานนะครับไปนะครับ นี่ผมขับไปก่อนนะครับ ความเร็วนะครับไปถึงสัก หกสิบครับเรายกครับ ไฟเบรกไม่ติดนะครับมาดูตรงนี้นะ เหยียบไปครับ ยกครับ ไฟเบรกไม่ติดนะครับอันนี้คือการคืนพลังงานแบบมาตรฐานต่อไปนะครับผมจะมาลองตัวนี้นะ แบบเข้มข้นนะครับเหยียบไปก่อนนะ เหยียบไป ยก ยกคันเร่งเห็นไหมติดเลยเอาใหม่นะครับ อ่ะผมดูให้ดูหน้าจอตรงนี้ด้วยทีนึงนะครับผม เหยียบนะครับ ซัดกันไปก่อนนะ ยกครับ ติดพร้อมกันเลย เนี่ยผมยกเรื่อยๆ ดูซิว่าจะหยุดถึงเมื่อไหร่ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่สิบ เก้า แปด เจ็ด อยู่ที่ความเร็วประมาณเจ็ดนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ one pedal ทีนี้เราจะเปลี่ยนเป็น one pedal นะครับกดปุ๊บ เห็นไหมครับจะหยุดเลยอ่ะเรามาดูครับว่าถ้าเราใช้ one pedal เนี่ยเวลาเรายกคันเร่งเนี่ยมันจะมีไฟเบรกติดเปล่าสมมุติเรากำลังขับ อยู่ในเมืองนะครับมีรถข้างหน้า เบรกแล้วแล้วเราก็ยกคันเร่งครับ อ่าเห็นไหมมีติดนะ เอาใหม่นะครับนี้ผมเหยียบให้เร็วเร็วขึ้นนะครับ เหยียบให้เร็วขึ้นนะฮะไปที่หกสิบนะครับยกครับ ยังไม่ติดครับโอเคติดแล้ว มันจะไม่ไวเหมือนกับตัวที่เราเลือกเป็นตัวเข้มข้น อ่ะผมลองเป็นมาตรฐานนะแต่ยังเป็น one pedal อยู่นะครับเหยียบมาหกสิบครับยกครับ ไม่ติดนะครับนะฮะ ทีนี้ one pedal นะแต่เป็นเข้มข้นนะครับ เหยียบนะครับ ยกครับ เห็นไหมครับก็สรุปง่ายๆว่าถ้าเราใช้ one pedal คู่กับเข้มข้นเนี่ยแบบหน่วงสูงเนี่ยจะมีไฟเบรกติดแต่ถ้าเกิดเราใช้แค่ one pedal กับโหมดมาตรฐานเนี่ยนะครับเหยียบไปปั๊บ ยกคันเร่งครับเนี่ยฮะ ไม่มีไฟเบรกติดเลยฉะนั้นเวลาเราใช้ในเมืองเนี่ยเราต้องระวังครับอย่างเช่นเราขับอยู่อย่างนี้ขับอยู่รถคันข้างหน้าเบรกปุ๊บเรายกคันเร่งอย่างเงี้ยข้างหลังเนี่ยเขาจะไม่รู้เลยครับว่าตอนเนี้ยเราลดคันเร่งอยู่แล้วนะฉะนั้นก็ต้องระวังด้วยการดูเนี่ยเราไม่จำเป็นที่เราจะต้องดูตรงตรงมือถือเราไปติดด้านหลังรถเองไม่จำเป็นครับพี่สามารถทุกคนนะฮะสามารถมาดูตรงจุดนี้ได้ เนี่ยครับคันข้างหน้าเบรก เรายกคันเร่ง ไฟเบรกไม่ติดนี่ไง คือกลายเป็นว่าเวลาเราขับในเมืองอะเราต้องระวังครับ one pedal ถ้าจับคู่กับมาตรฐานนะครับ ใกล้แล้ว อีกสิบสามนาทีจะถึงแล้ว เป็นไง ออกตั้งแต่สะพานชนมาร์กวิถีมาโอ้นี่หลับมาตลอดเลยเหรอ
<laughs> ง่วง
ที่ที่หลับได้ก็เพราะว่าง่วงใช่ป่ะ
ใช่
ตอนเนี้ยแบตเตอรี่ที่เขาประเมินไว้ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ น่ะ ถ้าจำไม่ผิดก็คุ้นๆนะ ก็อยู่ราวๆเนี้ย ตอนที่เราเติมแบตเตอรี่ที่พัทยาเต็ม แปดสิบ อ่ะ แล้วเราก็ทำการประเมินว่าเราจะกลับมาที่เนี่ย มันก็บอกว่าอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหก คือตั้งแต่ตอนที่เรารีวิวตัว All Wheel Drive อ่ะ ก็แอบแปลกใจตรงที่ว่าถ้าเราขับความเร็วแบบ หนึ่งร้อยสิบ ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่ะ
อืม
การประเมินในตรงเนี้ยค่าจะออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้เคียง แต่ถ้าสมมุติว่าเราขับความเร็วสูงเนี่ย อันเนี้ยค่าจะไม่ค่อยตรง จะถือว่าเพี้ยนไปค่อนข้างที่จะเยอะเลย เดี๋ยวเราไปถึงที่ Zeekr House TPM เจริญนครเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยสรุปเรื่องของตัวการกินพลังงานว่าเป็นอย่างไร แต่ภาพรวมที่เอกดูคร่าวๆนะตอนเนี้ย ทั้งขาไปที่เราเหยียบกันเต็มที่ และขากลับที่เราขับแบบมาตรฐานปกติเนี่ย ค่าถือว่าคันเนี้ยทำได้ดีกว่า อย่าง All Wheel Drive เนี่ย ยี่สิบสาม กิโลวัตต์นะครับต่อ หนึ่งร้อย กิโล คันเนี้ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด กิโลวัตต์ฮาวต่อ หนึ่งร้อย กิโล อันนี้ในย่านความเร็วสูงนะ
อืม
ส่วนในย่านการเดินทางแบบปกติ หนึ่งร้อยสิบ อะไรประมาณเนี้ย ไอตัว All Wheel Drive เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปด ส่วนตอนตอนเนี้ยคันเนี้ยอยู่ที่ราวๆประมาณ สิบหกจุดแปด สิบหกจุดเก้า สิบเจ็ด เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปสรุปอีกทีนึงแล้วกันถึงแล้ว ตอนนี้กี่โมง
นิดหนึ่ง
เที่ยงคืนสี่สิบห้า ทำเวลาดีกว่าครั้งที่แล้ว วันนี้เราออกตั้งแต่ตอนหกโมงครึ่งอ่ะ แล้วเราก็ขับไปที่พัทยา หนึ่งร้อยหกสิบ กิโล
การกินพลังงานอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด
ส่วนตอนเนี้ยขากลับมาเนี่ย เราวิ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม กิโล การกินพลังงานเนี่ยที่เขาแจ้งไว้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดห้า อันไหนเรามาเราเรามาคำนวณที่ สิบหกจุดห้า คือเท่าไหร่ หนึ่งร้อยหาร สิบหกจุดห้า เท่ากับว่าหนึ่งการชาร์จของเขาเนี่ยคันนี้แบตหนึ่งร้อยกิโลวัตต์จะได้อยู่ที่หกร้อยกิโลอือหื
อืมเยอะอะ
อ อ่ะทีนี้เรามาต้องดูก่อนว่ามันแม่นจริงหรือเปล่าแบตเตอรี่คือห้าสิบเจ็ดใช่ปะตอนเราออกมาคือแปดสิบลบห้าสิบเจ็ดเท่ากับเราใช้แบตไปแค่เฮ้ย ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นึงเหรอโอ้ใช้น้อยมากอ่ะ
อืม
ขาไปเราใช้แบต สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไง
อืม
ขากลับเราใช้แบตแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราขับพื้นฐานเนี่ยโดยเฉลี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบมีจังหวะหนึ่งร้อยยี่สิบเป็นแค่บางช่วงแล้วเราวิ่งมาเนี่ยคือเราวิ่งเส้นบางนาข้างล่างซึ่งต้องบอกแบบนี้ว่าถ้าเป็นช่วงกลางวันทุกคนน่าจะทราบดีว่ารถมันเยอะแต่พอเราวิ่งตอนประมาณช่วงเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยรถมันไม่ได้เยอะไงเราสามารถทำความเร็วหนึ่งร้อยสิบได้อะเป็นพื้นฐานเลยเรามาดูนะฮะ
อ๋อ โล่ง
ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบสามหารยี่สิบสามเท่ากับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หกจุดสอง
อืม
ก็เอาเป็นว่าคร่าวๆครับสรุปแบบนี้แล้วกันว่าไอ้คัน Long Range เนี่ยถ้าเราขับแล้วเราเหยียบกระหนงกระหน่ำเลยเนี่ยผมว่าหนึ่งการชาร์จเนี่ยน่าจะอยู่ที่สักสี่ร้อยแปดสิบขณะเดียวกัน All Wheel Drive เนี่ยอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยยี่สิบถึงสี่ร้อยสี่สิบส่วนตัว Long Range ตัวเนี้ยถ้าเราขับแบบพื้นฐานปกติโดยทั่วไปอ่ะขับเร็วบ้างช้าบ้างพื้นฐานแบบไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วกันผมว่ามันทำได้อยู่ช่วงประมาณห้าร้อยแปดสิบถึงหกร้อยตัว All Wheel Drive เนี่ยจะอยู่ประมาณห้าร้อยโอเคถึงเวลาแล้วครับ
ค่ะ
ไปสวัสดีครับ
ค่ะ
แล้วพบกันใหม่ครับกับ Ev Anywhere ครับขอบคุณ Zeekr House TPM เจริญนครนะครับ